ภาคตะวันออกที่จันทบุรีก็มีรายงานว่าฝนตกรวมทั้งในพื้นที่ภาคอีสานตอนบนด้วยนะครับก็มีรายงานว่าเช้ามืดวันนี้ทั้งหนองคายบึงกาฬและนครพนมมีฝนตกลงมาตั้งแต่ช่วงเช้ามืดกันเลยนะครับก็สอดคล้องกับประกาศแล้วก็คำเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาเหมือนกันนะครับที่ออกประกาศว่าในพื้นที่ต่างๆต่อไปนี้จะมีฝนตกมากในช่วงนี้ครับ ดูจากทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับก็มีการประกาศเตือนจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครและนครพนมต้องเตรียมรับมือกับฝนตกหนักถึงหนักมากที่จะเกิดขึ้นได้ในช่วงสองวันนี้เพราะช่วงนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นประกอบกับร่องฝนพาดผ่านภาคเหนือและประเทศลาวตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามโดยคาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในวันนี้และช่วง สิบแปดถึงสิบเก้า สิงหาคมนี้ครับ ด้านกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็ออกมาเตือนภาคอีสานภาคเหนือและภาคตะวันออกให้เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมขังในช่วงสองวันนี้สำหรับภาคอีสานพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังก็คืออำเภอสังคมและอำเภอโพตากจังหวัดหนองคายอำเภอเมืองบึงกาฬและอำเภอบุ่งคล้าจังหวัดบึงกาฬอำเภอเมืองอำเภอภูพานอำเภอสว่างดินแดนดินจังหวัดสกลนครและอำเภอเมืองนครพนมนะครับก็เป็นพื้นที่ที่ฝนตกเช้าวันนี้ทั้งสิ้นเลยครับส่วนในพื้นที่ภาคเหนือที่ต้องระวังก็คือทุกอำเภอของจังหวัดแม่ฮ่องสอนอำเภอเมืองอำเภอฝางอำเภอชัยปราการอำเภอเชียงดาวอำเภอแม่แตงอำเภอแม่ริมของจังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นอำเภอทางตอนเหนือของจังหวัดนะครับ อำเภอแม่สายอำเภอเชียงแสนอำเภอแม่จันอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายครับ ส่วนภาคเหนือทางด้านตะวันตกจังหวัดน่านเนี่ยคือแถวอำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอปัวอำเภอบ่อเกลืออำเภอทุ่งช้างอำเภอเชียงกลางส่วนจังหวัดตากครับก็จะเป็นห้าอำเภอชายแดนที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านที่มีภูเขาขั้นอยู่เนี่ยนะครับจะมีฝนเยอะหน่อยอำเภอท่าสองยางอำเภอแม่ระมาดอำเภอแม่สอดอำเภอพบพระและอำเภออุ้มผางครับ ส่วนที่ภาคตะวันออกจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากก็คือที่จังหวัดระยองอำเภอเมืองอำเภอปลวกแดง จันทบุรีก็ที่อำเภอเมืองอำเภอเขาคิชกูฏอำเภอสอยดาวอำเภอโป่งน้ำร้อนอำเภอมะขามอำเภอขลุงและทุกอำเภอของจังหวัดตราดนี่คือทุกพื้นที่ที่จะต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักในช่วงนี้ด้วยนะครับ